นี่ทุกวันต้องตวง ต้องตวงแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ โกโก้ไหมคะ ค่ะเล
นี่มีเงาะด้วย อันนี้บวกสิบบาท
ใช่ค่ะ ให้คุ้มสิบบาท กินแบบคุ้มอ่ะ
นี่นี่ทุกคนได้มาแล้วนี่ อร่อยจริงครับผมเนี่ย โอเค อร่อยมากทุกคน แวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้นะครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ มาเที่ยวมาชมกันนะคะ
สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผม วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มาเที่ยวงานนมัสการหลวงพ่อโสธรอีกหนึ่งวันนะครับผม มาเจออีกหนึ่งร้านนะผมกับร้าน โก้ปะนะครับผมเป็นโกโก้นะครับผมนมสดนะครับผม <laughs> ลูกค้าเยอะนะครับผม ถ้ามาเที่ยวงานนมัสการหลวงพ่อโสธรนี่ถ้าไม่มาร้านนี้แสดงว่า มาไม่ถึงนะครับผม ต้องร้านนี้เลย แก้วละสี่สิบ สี่สิบเก้าบาทแค่นั้นเองนะผม ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมมาสั่งเรื่อยๆนะผม แก้วละสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะผม ก็จะมีสามระดับนะ ระดับหวานน้อยกลางกลางแล้วก็หวานมากนะครับผม กับแม่ค้าสุดสวยสุดเซ็กซี่นะผม กับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรงานจะมีถึงวันที่ ห้าธันวาคมสองห้าหกหกเลยนะครับ
เป็นร้อยแปดบาท เป็นเก้าสิบแปดบาท
สั่งได้เลยนะครับ แก้วละสี่สิบเก้าบาท บวกชาไข่มุกอีก สิบบาทนะครับผม ครับอีกหนึ่งร้าน ร้านก็อยู่หลัง เครื่องเล่นนะผม ชิงช้าสวรรค์ บ้านลมเองนี่เอง นี่
นี่บอกให้เลยแม่ค้าสวยน่ารักมากร้านนี้นะ ไม่รู้ว่าโกโก้กับแม่ค้าไหนแซ่บกว่ากันนะครับวันนี้
เอาหวานแบบไหนตัวเองหวานน้อยหวานกลางหวานมากดีคะ
เอาหวานปกติ
ได้ ปกติแก้วหนึ่ง ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก้าบาท ขอบคุณนะคะ โก้ไหมคะ
หลายระดับนะครับระดับ อนุบาลมัธยมแล้วก็มหาลัยนะ อันนี้จะเป็นระดับความเข้มนะ ถ่ายแล้วไม่มีคนซื้อถ่าย
<laughs> ขายไหมค้า แม่ค้าขายดีทุกวันใช่ไหมครับ
ไอ้นะคะ
ขายดีทุกวันเลยนะครับ
ก็เรื่อยๆได้ค่ะได้
ครับเนาะ
ส่วนมากลูกค้าจะมามืดๆหน่อย ตอนนี้ก็จะเรื่อยๆ
อ๋อใช่ใช่ครับ
ได้พักช่วงนี้ได้พัก
ใช่ <laughs> ตัวนี้แค่
หมดงานนี้ไปที่ไหนต่อ
สี่โมงครึ่ง
ไม่ได้ไปแล้วค่ะ
แล้วปกติขายที่ไหน
ปกติไม่ได้ขาย เมื่อก่อนเคยขายสารกลางแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ขายแล้ว
ในเที่ยว
ขายแต่ขายแต่งาน
ใช่ค่ะอ๋อแค่ ส่วนมากหนูไปทำงานกับทำงานประจำกับที่บ้านทำงานที่บ้าน
นี่แวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลย ลูกค้าก็
ได้กินแค่ปีละครั้ง
<laughs>
ลูกค้าได้กินแค่ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ได้เห็นความสวยปีละครั้ง
ใช่ได้เห็นคนสวยปีละครั้งแล้วก็ขายที่นี่ที่เดียวด้วย ค้าบอก
แสดงว่าคนแปดริ้วอะเลย
โก้ไหมครับโก้ป่ะ
ไหมคะ
สั่งได้เลยนะครับ สั่งเลยนะครับ
สั่งได้ค่ะ
พี่ขอติดไมค์ อยากได้ยินเสียงแม่ค้าเรียก
แก้วเดียวนะ ไม่ฝาเสียเดียวนะลูกนะ เอาหวานแบบไหนดีคะ หวานน้อยหวานกลางหรือว่าหวานมากดี อนุบาลมัธยมคือ อนุบาลคือหวานน้อยค่ะ มัธยมคือหวานกลาง
<laughs> ชื่อจะเป็นคลาสสิกหน่อยนะครับผม
เติมไปน้ำแข็งละลายก็จืด
เออใช่ใช่ครับผมนี่ต้องเผื่อ
จะให้แม่ค้าแนะนำตัวว่าเป็นอาชีพ หาของขายก่อน นี่โกโก้เหนียวนะ เขาเรียกว่าอะไรโกโก้เหนียวป่ะ
เอ่อประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นคล้ายๆคล้ายๆโกโก้เหนียว แต่ว่า มันมันต่างกันที่รสชาติอ่ะ
แล้วแม่ค้าทำไม ใส่นมเยอะจัง
อยากให้ลูกค้าอร่อยอ่ะ นี่ค่ะ
ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะ
นี่นะ
ค่ะ
บอกให้เลยร้านนี้นะ
ประกาศนะคะ
เอาเอาหวานไปไหนดีหวานน้อยหรือหวานกลางหวานมากดีคะ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่มม้าสามแปดเจ็ดเจ็ด
บอกแล้วร้านนี้นะใครจะกิน
ฉะเชิงเทรานะคะช่วยไป
ปีหนึ่งได้กินครั้งเดียว
ติดกระจกรถท่านด้วยนะคะท่านฝากจอดแล้วท่านลืมปิดกระจกนะคะ
ใช่ไหม ปีหนึ่งแค่ครั้งเดียวนะ
นี่ถึงวันที่ห้าค่ะ
เลยไปติดกระจกด้วยนะคะท่านเจ้าของรถนะคะกไก่มม้าสามแปดเจ็ดเจ็ดฉะเชิงเทรานะคะช่วยไปติดกระจกรถท่านด้วยนะคะเมื่อท่านเข้าไปจอดแล้วไม่ปิดกระจกนะคะขอความกรุณาให้ไปติดด้วยนะคะกไก่มม้าสามแปดเจ็ดเจ็ดฉะเชิงเทรานะคะไปติดกระจกรถท่านด้วยนะคะ
อ่า ปีหนึ่งจะมาแค่ครั้งเดียวถ้าใครอยากกินนะต้องรีบมานะครับ ถึงจะวันที่ห้าก็ไม่ได้ขายนะ
<laughs>
อย่าลืมนะคะเพราะว่าท่านลืมนะคะบอกให้ไปติด
ใครลืมปิดกระจกรถนะรีบไปเลยนะครับผม
เรียบร้อยค่ะ
เลยนะคะ
สงสัยแกรีบ
แล้วเราอยู่ที่งานนมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับงานมีถึงวันที่ห้านะ ถ้าใครจะมารีบมาด่วนเลยนะเดี๋ยวเราจะรีบลงคลิปให้นะครับ
นะคะ
มาเลย
เดี๋ยวแม่ค้าชื่ออะไรเอ่ย
เออชื่อโมค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโมค่ะ
โมนะ เป็นคน
เป็นคนฉะเชิงเทรานั่นแหละ
ฉะเชิงเทราปีหนึ่งขายครั้งเดียว
ใช่ค่ะปีนึงขายครั้งเดียว
ขายปีละครั้งเฉพาะงานประจำปีเท่านั้น
เอาเชิญชวนคนมากินหน่อยเร็ว
ค่ะ จะบอกว่าอะไรดีเอ่อ <laughs> สำหรับใครที่อยากมากินนะคะ ก็มาเจอกันได้ที่งานหลวงพ่อวันนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธร
แค่วันที่ห้า
ถึงวันที่ห้าธันวาคมนะคะวันสุดท้าย
ปีหนึ่งขายแค่ครั้งเดียว
ปีเดียวปีหนึ่งขายแค่ครั้งเดียวงานเดียวจริงๆเลย
งานเดียว
ใช่
เจอที่นี่ที่เดียวด้วยไม่ไปที่อื่นด้วย
ไม่ไป
คนเยอะมากเลยนะผม
เอารีบมากันนะครับเดี๋ยวจะรีบปล่อยคลิปนี้
มาเลยครับผม สั่งได้เลยนะครับ ตอนนี้แม่ค้าบอกว่าช่วงเย็นๆหน่อยเนอะ ลูกค้าก็จะเยอะนะผมช่วงนั้นลูกค้ามาเดินเยอะแน่นอน ดูครับผู้คน หน้าร้านแม่ค้าก็จะอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้เลย ทุกปีที่เดิมทุกปีเลยนะครับ อยู่ที่นี่ นี่
หน้าหนาวเลยร้อนจัง
ใช่วันนี้ร้อนมากเลยอะ อากาศ ก็ร้อน เมื่อวานว่าร้อนแล้ววันนี้ร้อนกว่าเมื่อวาน
บรรยากาศสดๆ โกโก้อร่อยอร่อยนะครับ มีสามระดับความอร่อยนะครับผม สั่งเลยสั่งเลย ความเย็น
โกโก้ไหมคะ
ร้านนี้ถ้าใคร มาแปดริ้วนี่ต้องแวะนะครับผมกับร้านนี้นะครับ เป็นโก้ปะ มีความแซ่บอยู่สามระดับ
มากันเหรอ
จะตั้งชื่อคลิปเลยปีหนึ่งกินครั้งได้กินครั้งเดียว
ปีเออปีหนึ่ง
ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละหนึ่งครั้ง
พี่บ่าวถ่ายอะไรไม่มีคนซื้อก็ถ่ายได้
ถ่ายไหมคะ
อะไรนะคะ
ถ้าถ่ายแม่ค้า
ถ่ายไหมคะ
ไม่มีคนซื้อก็ถ่ายได้ผมว่าบริการคนซื้อหน่อยผม
ใช่ ใช่ เดี๋ยวลูกค้าก็มา ช่วงเย็น
ก็ไปช่วงตอนเย็นๆมืดๆเลย
ๆถ้ามาช่วงนี้ก็ ไม่มีคน ช่วงนี้คนก็กำลังจะเลิกงานพอดี ก็มาเที่ยวกันได้ งานจะมีจนถึงวันที่ ห้าธันวาเลยนะผม สองห้าหกหกนะครับ เอฟ ซี จ๋า
ถ้าเพลงแบบนี้ไม่โดนลิขสิทธิ์
ใช่ไหมครับ
ไม่โดน เพลงมันมิกไปแล้ว
อ๋อ
ร้อนมาก
หนึ่งแก้วครับ นี่
นี่ทุกอันต้องตวงต้องตวงแบบนี้เหรอ
โกโก้ไหมคะ
ตอนนี้เราไม่รู้นะโกโก้กับแม่ค้าเอาไหนแซ่บกว่ากัน
โกโก้
ฮะ
<laughs> สั่งได้เลยนะครับนี่
นี่พี่บ่าวมาแล้วพี่บ่าว
มาลักษณะนี้ นี่
พี่บ่าวชิมบอกรสชาติหน่อย
หนึ่งสองสามโอเค
มองกล้องนี้หน่อย
นี่ นี่นี่ทุกคนได้มาแล้วนี่ อร่อยจริงครับผมเนี่ย โอเค อร่อยมากทุกคน แวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้นะครับ
ใส่บุกด้วยไหมคะเล
นี่มีมุกด้วย อันนี้บวกสิบบาท
ใช่ค่ะ ให้คุ้มสิบบาท คิดว่าคุ้มอ่ะ
เรียบร้อย เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผม อร่อยจริงครับทุกคน นี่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 